อะไรอ่ะ ชอบคนที่ร้องเพลงแล้วเต็มที่เหมือนเชอรี่ไม่นั่ง แช่ร้องหน้าเวที นานๆ ผู้ใดเลย ผู้ติดตามครบเดือน
พี่
รุจิรา อันหมายถึงว่ากำลังสิว่าให้ผมติ
รุจิลา รุจิลาเอ้าผู้ติดตามครบเดือนด้วยนะ
หรือสิว่าให้ไผ
ก็ติดตามนานอยู่นะนี่ พาดเราอดไปไหนเดี๋ยวนี้เราเหม็นค่อยว่า
เราอดบ่ได้
เราขั้นแขว
นั่งรับเงินไหมครับ คือเงินมันคือพี่น้องเอาเงินมาให้เนาะคือผมคิดอย่างนี้นะครับว่าเหมือนเราเนี่ยคิดถึงตัวเราเนี่ย
มันคือมารยาท
เวลาเราจะควักเงินให้ใครสักคนเนี่ยเราต้องรักมากๆคือคันข่อยบ่ฮักนี่เงินสิบ่ออกจากกระเป๋าข่อยเลย
แมน
แม้กระทั่งบาทเดียวเราต้องรักแล้วก็อย่างเช่นลูกน้องเนี่ยผมให้เพราะผมรักลูกน้องผมให้ แต่คือมันเป็นน้ำใจของเราที่อยากให้จริงๆผมคิด
แล้วมันก็คือมารยาทในการรับ
อย่างนั้นนะครับแล้วทีนี้ผมอยู่หน้าเวทีผมเห็นเงินผมก็ต้องนั่งรับหนึ่งคือมารยาทสองคือความเคารพ ในน้ำใจของทุกคน เราก็เฮาแค่ทุกคนแหละครับแต่เราต้องทำให้มันดีที่สุดตอนนั้นถ้าเป็นพี่ผมก็คิดว่าพี่จะนั่งรับเงินเหมือนกัน มาไหมมาเปลี่ยนนักร้องครับใจกันลอยบ่ครับพี่รุจิรา เดี๋ยว นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจังน้อยคอมเมนต์มึงก็สิลั่น
นะครับ พี่รุจิรามาไหมมาอยู่กับผมไหม ผมจะทำให้พี่เป็นนักร้องดังเลยแล้วพี่ จะได้เข้าใจในจุดนี้นะครับ พี่อาจจะรวยแล้วแหละแต่พี่มองข้ามเรื่องนี้พี่ก็เลยพูดมาแบบนี้ ผมก็เลยอยากให้มาสัมผัสแบบนี้เบิ่งเผื่อพี่จะเผื่อมันจะเป็น ทำให้พี่เข้าใจโลกได้มากขึ้นนะครับ พูดถูกมากลูก
ไม่มีใครอยากนั่งนานๆหรอกค่ะสงสารคนอยู่ข้างหลังด้วยบางที
ผมมาปวดขาเด้ ผมมาปวดขาบ่ซื่อ
แต่ในเมื่อเวลาอยู่หน้าเวทีแล้วมันสถานการณ์ตอนนั้นสถานการณ์หน้าเวทีตอนนั้นเราต้องมีการรับมือเราต้องมีการคิดอยู่แล้วค่ะว่า เราจะต้องทำยังไงจัดการมันยังไงในเมื่อคนที่เขาตั้งใจมาหาเราเขายื่นเงินมา
เม่นลบไปแล้วว่าซั่น
เตี้ย
คืออย่างนี้ ต้องขอบคุณพี่เขาที่ให้เราได้มีโอกาสพูดอธิบายเนาะที่ตั้งคอมเมนต์ตั้งคำถามมาขอบคุณพี่รุจิรามากๆนะครับขอให้พี่มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อืม
มีโอกาสมาเจอกันบ่อยๆนะครับ
สู้ๆเด้อ สู้ๆเด้อเอื้อย
น้องบอยอายุเท่าไหร่35ปีครับผม
จริงๆไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใครหรอกค่ะชีวิตเรามันเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันจะเหนื่อย แค่แข่งกับตัวเองก็ยังเหนื่อยแล้ว
เจอสอนแล้วหนึ่งดอกรู้ตื่นรู้เบิกบานยังทีนี้
ไม่ต้องไปมีคนนู้นคนนี้หรอกมันไม่เหมือนกัน
บ่สิมาเอ่ยชื่อผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดหยังเบิ่งไลฟ์สดข้อยนี่แหม
อืม มีหมู่ข่อยนั่งกันอยู่สองคนหมู่เจ้าเอ่ยบุคคลที่สามขึ้นมามันก็บ่แม่นบ่
มันก็คือเจ้าเออมันข้อยก็อ่านสอดแล้วข้อยก็เฒ่าแล้วเดะ
เออ มันใช่
ข้อยอ่านข้อยเบิ่งออกอยู่ว่าเจ้าคือหยังนั่น
เราก็ดูออกอยู่ แล้วคนที่เข้ามาเม้นต์เนี่ยเราก็ดูเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าแบบ คือคนที่เขารักเราเขาจะเม้นต์ยังไงคนที่เขาไม่รักเราเขาจะเม้นต์ยังไง
อืม โอ้ยคนเฮาเฒ่าเจ้าก็เฒ่าแล้วข้อยก็เฒ่าแล้วมันรู้หมดแล้วล่ะอันใดเป็นอันใดก็ได้
ถูกไหม เอ อ จะแม่นนั่น เจ้าคิดผิดแล้วเจ้ามาเม้นอยู่ในพื้นที่เพราะว่าคันทัวร์ลงนี่คือ
<laughs> ข้อยบ่รับเจ้าต้องรับให้ได้เด้
ใช่
เออถ้าต้องการที่จะเรียกทัวร์พอทัวร์ลงเนี่ยต้องรับให้ได้อย่า ไปพูดทีหลังว่าโอ๊ยดราม่านู่นนี่นั่นแฟนคลับจังซั่นจังซี่มี
อืม อืม อืมทำไมแฟนคลับบอยแอนเป็นอย่างนี้จั่งซั้นจั่งซี้อย่าไปว่าให้เพิ่นเด้
เออเจ้าต้องรับให้มันได้ถ้าเลือกที่จะ คอมเมนต์ให้ทัวร์ต้องรับต้องยอมรับให้มันได้นะเพราะตัวเองเริ่มก่อนนะจ๊ะ
อืม อืม
เนี่ยอันนี้คือผมพูดแบบผม พูดแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะครับแล้วก็
อืม
คือพูดแบบตรงๆเลย
อืม คือมีอะไรก็เคลียร์ชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็
พูดแบบเพราะนี่
ไม่เหมือนอย่างที่แอนบอกแหละถ้าเกิดมีคนสรรเสริญและคนชมอันชีวิตมันก็มีแต่สิ่งดีๆค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเฮ็ดให้ผู้อื่นเขาเจ้าสาปแช่งเขาเจ้าว่าให้เจ้า เจ้าอยากเป็นจั่งใดเจ้าก็ได้จั่งซั้น
บอดบอกเหมือนครับใครเม้นไม่ดีก็บล็อกไปเลยอุ้ยไม่ต้องไปบล็อกครับให้เพื่อนมาติดตามหลายๆแล้วก็
อืม ต
คือิเขา
ดตามเป็นเดือนด้วยนะประเด็นน่ะ
ก็ ครับมาดูคลิปผมเยอะๆเลยบอยคือคนยิ่งดูยอดวิวสูงเท่าไหร่อ่ะบอยก็ยิ่ง มีรายได้จาก Facebook เท่านั้น จะ สิมาเบิ่งด้วยความยินดีหรือเบิ่งด้วยความบ่ยินดีหรือเบิ่งเพื่ออยากรู้อยากเห็นเพื่อคิด ดีหรือบ่ดีก็ช่างนี่ผมแบบขอบคุณมากๆนะครับที่ทำให้แบบยอดวิว ถือว่าทุกท่านมาช่วยผมจริงๆแต่ถ้าคนที่ จริงใจต่อกันก็ขอให้ทุกคนแบบได้เจอแต่ สิ่งแวดล้อมที่มีความจริงใจให้นะครับ
อืม
แต่ถ้าคนบ่จริงใจก็ให้พิจารณาเจ้าของ นะครับ
หมู่ข้อยเว้าส่ำนี้คือความคิดหมู่ข้อยไปนำกันได้ หมู่ข้อยบ่ได้คือคิดเหมือนกันชอบเหมือนกันชอบคือชอบ ความคิดเหมือนกันอะเอาง่ายๆมันไปทางเดียวกัน
ไม่ได้เม้นว่าบอยจ้าไม่กลัวทัวร์ลงด้วยเพราะเป็น FC ติดตามอยู่แล้ว
เอ้า
เอาเจ้ามาเม้นแน่ข่อยเจ้าไปอันยกตัวอย่างอันเชอรี่นี่เชอรี่ใด
เอ้าเจ้าว่าผู้ใดซั้น อืม
อย่าว่า อันเชอรี่มันมีหลายเชอรี่เจ้าอย่าวาจั่งซี้เด้อ
ชอบคนร้องเพลงเต็มที่โอ้คนอื่นก็เต็มที่นะคะ รู้ได้ยังไงว่าเขาไม่เต็มที่ วิ่งจังสี่แหล้วเห็นบ่
ข่อยหูอยู่ข่อยเบิ่งออกอยู่โอ้้ย
จังสี่แหล้วโอ เขาเจ้าก็งงเด้ว่าเราเป็นหยัง
ไป เอาเปลี่ยนเรื่องมันคือข่อยเป็นคนเดียว คันเว้าข่อยเว้ามันแทงใจดำนะ ชมคลิปจบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ